เกมวันนี้นะคะ driver ดีมาก หมายถึง tee shot ค่ะ ดีมากๆนะคะ แล้วก็ approach shot ก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าพัตต์วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังไม่ทันมั่นใจก็พัตต์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ก็เลยพัตต์ไปมันหลุดค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งๆที่มันก็มีโอกาสได้เบอร์ดี้เยอะ ทำไม่ค่อยได้อะวันนี้สกอร์ clean มาก bogey free ก็จริงๆซิมก็มี plan ของตัวเองนะคะว่าจะตี 5 under วันนี้ ถึงเขาจะขึ้นมานำเรา แล้วก็คิดว่าเราทำได้อะ ไม่ประมาทแต่มันกดดันค่ะ มันกดดัน แต่ว่ามันก็ทำให้ซิมเล่นอะไรได้ช้าขึ้น เล่นอะไรให้มีสติขึ้นนะคะ เพราะถ้าเขาไม่กดดันก็คงไปถึงก็จับไม้ตี จับไม้ตีอย่างเดียว คงมาถึง 2 หลุมสุดท้ายอะ เพราะวันนี้เกมวันนี้ถือว่า ก็โอเคอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากนะคะ ก็เริ่มจาก tee shot นะ เริ่มกับ driver นะคะ ตีมาตรงมากค่ะ มาตรงระหว่างทรายกับน้ำเลยนะคะ แล้วก็ช็อต 2 ก็เหลือประมาณ 210 หลานะคะ ลมทวนค่ะ ทวนก็ไม่ได้แรงมากนะคะ แต่ก็มีบ้างค่ะ ตีเลือกไฮบริดมาตีนะคะ ตีไปตรงมาก ตกหน้าธงประมาณ 4 หลานะคะ ใช่ แล้วก็พัตต์ลงอีเกิล คิดว่าต้องไปพัตต์ระยะกลางหน่อยนะคะ แล้วก็พัตต์ระยะสัก 4-5 หลาค่ะ ว่าจะไปซ้อมพัตต์เยอะๆค่ะ ไม่กังวลค่ะ เพราะซิมคิดว่าซิมก็ซ้อมมาดีแล้วนะคะ แค่วันนี้น่าต้องไปซ้อมพัตต์หน่อยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจพัตต์เท่าไหร่ระยะ 4-5 หลา เหมือนมันกลัวเลย มันก็เลยปล่อยไม่ค่อยดีค่ะ ก็เล่นตาม plan เหมือนเดิมนะคะ มันคิดกับเกมปัจจุบันอยู่ค่ะ เพราะว่ามันยังไม่จบนะคะ ก็ทำพรุ่งนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ